โย่สวัสดีครับ ตอนนี้นะผมอยู่ที่คลองหนึ่งนะครับผม วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวชิมถ่ายรูป อ่าอาจจะมีเล่นสเก็ต แล้วก็ช็อปด้วยนะครับผม วันนี้เราจะเที่ยวนครนายกนะครับ ไปหลักๆก็จะไปที่เขื่อน อะไรชนปราการชนเหรอ ปราการชนอะไรก็ไม่รู้ เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวจะไปไถสเก็ตกันที่นั่นนะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม อันนี้ลองติดตามชมกันดูนะครับผม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน โย่ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ อยู่คลอง เอ่อเก้าเลยมั้งนะครับ พอดีข้างทางเนี่ยมันมี เอ่อ หน้ากากดูนะครับ แบบน่าสนใจมาก เพื่อจะเอาไปใส่ทำคลิปนะครับ เล่นสเก็ตบอร์ด ขำๆนะครับ ลองไปถามดูว่าราคามันกี่บาท หน้ากากผี ไอ้เงี้ยราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยสั่งไอ้สีดำนั่นร้อยเดียว
อ๋อ นี่สองร้อย
ที่มีของ
โอ้โห มันแน่ครับงานนี้ เอาไหนดีเรื่อง หมาป่า เออ ไปเลยเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าน่าเกลียดอ่ะ
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับหน้ากากผมแดงเลยนะครับ เอาที่แบบแดงสุดๆ โอเคเดี๋ยวไปต่อเจอกันในวิดีโอในสเก็ตใส่หน้ากากแล้วกันนะครับ ได้แล้วหนึ่งอัน หายใจไม่ออก <laughs> ถึงแล้วนะครับผมที่ที่แรกเลยนะครับคลองสิบห้านะครับ ที่แรกคนเยอะมากรถจอดอย่างเยอะนะครับ ตามมาจากรีวิวนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือ นี่นะครับ ร้านกาแฟกับต้นไม้นะครับ เป็นร้านกาแฟ แล้วก็มีต้นไม้นั่นเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลองกินกาแฟที่เช้านี้แล้วกันโอ้เขียนอะไรเต็มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงมาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ โอ้โห คนอย่างเยอะ ติดริมน้ำ ว้าว ครับนี่ก็คือร้านกาแฟกับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปเล่นนะครับ เช็คอินก่อน ต้องบอกว่าตอนนี้นะคนยังเยอะมากนะครับ คิวนี่ต้องรอกัน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยนะครับ โอ้สุดยอดมาก แล้วมุมถ่ายเนี่ยอย่างเยอะนะครับ ลองแวะเข้ามาชมนะครับ อยู่คลองสิบห้านะครับ ทางผ่านไปเที่ยวเขื่อนอะไรกันการนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะ หอมกาแฟนะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาจากร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวกาแฟนิดนึงนะครับก็นะครับ มันก็จะมันๆนะครับ หวานหน่อยๆ แตกต่างดีนะครับ ลองมาชิมได้นะครับ ที่นี่เข้มข้น รายการต่อไปนะครับ ที่เราจะไปนั่นก็คือช้อปปิ้งนะครับผม จะไปดูรองเท้าสเก็ตบอร์ดนะครับ ถูกๆมือสองนะครับ ที่ตลาดโรงเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยังไงไปดูกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จัดไป ขับรถก่อน เอาละครับ ที่ที่สองนะครับ ตลาดโรงเกลือนะครับ ช้อปปิ้ง ไปดูกันนะครับ ตลาดโรงเกลือเล็กๆนะครับ ตลาดโรงเกลือ ซี หนึ่ง นะครับ เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อัปเดตใหม่ จำหน่ายสินค้ามือสองจากต่างประเทศครับ จากร้านกาแฟคลอง สิบห้า มาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ขนาดรถติดแล้วก็ขับมาช้าๆนะ ประมาณนั้นไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วที่นี่ก็จะไม่ไกลจาก ด่านเขื่อนด่านปราการนะครับผม เดี๋ยวไปดูรองเท้ามือสองหนังกลับก่อนนะครับ ช้อปปิ้งก่อนตอนนี้ โอเค ได้เวลา ออกเดินทางไปต่อนะครับ ไม่ได้ของนะครับที่นี่ไม่มีรองเท้าหนังกลับ ส่วนมากจะเป็น รองเท้าคัดลอกมือหนึ่ง ไปดีกว่า ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวไว้กินตำถาดก่อนนะครับ ออกมาจากตลาดโรงเกลือนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ จัดไปหิวแล้ว มาแล้วนะครับตำถาด กับไก่ ย่างนะครับผม ว้าว ว้าวเรียบร้อย เอออิ่มมากๆนะครับ รสชาตินี้ให้เอ่อครึ่งๆแล้วกันนะครับผม ต้องดูราคาอีกทีนะครับว่ากี่บาท นี่พยายามอัดสุดๆเลยนะแบบได้แค่นี้จริงๆ อิ่มมาก โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม เอ่อวันนี้เราจะไปจบที่เขื่อนนะครับ หลังจากเขื่อนแล้วก็กลับ แต่หลังจากนี้น่าจะไปหาร้านไอติมมั้งนะ ไปนั่งเย็นๆก่อน ให้มันบ่ายกว่านี้นึงนะครับ ค่อยไปสเก็ตไถเล่นชิลๆที่เขื่อนนะครับผมรอติดตามชม โอ้ยไม่ไหวเอาละครับก่อนไปเขื่อนนะครับบ่ายๆนี่เดี๋ยวเราแวะ tree house cafe นะครับ กินขนมนั่งตากแอร์พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปต่อที่เขื่อน ไปดูมีอะไรกินบ้างน่านั่งมาก ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสองนะครับ เดี๋ยวจะประมาณสักสามครึ่งสี่โมงค่อยขึ้นเขื่อน เขื่อนมันจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ไกลจากตรงนี้ ตอนนี้นั่งชิวๆที่นี่ก่อนนะครับโย่ตอนนี้เราถึงจุดหมายปลายทางของทริปนี้แล้วนะครับ one day trip นะครับ เขื่อน เฮ้ย จำชื่อไม่ค่อยได้เลย ช่างมันเถอะ แต่ว่า <laughs> จุดจบของทริปนี้คือฝนตกนะครับพี่น้อง ตอนแรกว่าจะเอาสเก็ตมาไถ ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวสเก็ตเปียก เอาล่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวที่เขื่อนนี้นะครับ เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ เสียดายฝนตกอดสเก็ตเลยเอาละครับนี่ก็คือเขื่อนแจ๊บแจ๊บแจ๊บนะครับผมน้ำมันไม่ค่อยมีเลยนะช่วงนี้ ดูให้ชัดๆตลกตลกตลกนี่ข้างล่างนะครับผม ดูให้ชัดๆมันสูงมากเลยนะ ถามว่ามาทำไมนะครับ <laughs> ก็คิดว่า <laughs> ตอนแรกเลยนะ คิดไว้ว่าโอ้ยตอนเย็นนะ มาถึงตกเย็นแล้วพระอาทิตย์ส่องขึ้นมาแล้วมันจะสวยมากนะที่นี่ แต่กลับกลายเป็นแบบนี้นะครับ ฝนตกแต่ก็กลายเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผม มันไม่มีอะไรเป็นอย่างที่คิดนะครับ อย่างที่คาดไว้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ดูถือว่ามาถึงแล้วนะครับ Mission Complete นะครับวันนี้ โอ้ สูงมากครับ ไม่ ไม่ ไม่กล้ามองลงไปนะครับ อ่ะ จะให้ดูนะครับ โอ้โห ollie ออกไปนี่คงจะไม่รอดอย่างแน่นอน เสียดายไม่ได้เอาสเก็ตมาเพราะว่ามัน มันแฉะนะครับ สเก็ตอยู่บนรถว่าจะเอามาถ่ายเล่นนะ ทริปนี้เป็น one day trip นะครับ มานครนายกกรุงเทพไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็มาเปลี่ยน ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ในทริปนี้ก็สนุกดีนะครับ ได้หน้ากากอันใหม่นะครับ เอาไว้ทำคลิปเที่ยวโรงเกลือนะ แล้วก็กินกาแฟต้นไม้นะครับ เช็คอินอะไรไปนะ แล้วก็มาเช็คอินที่นี่นะครับ ทริปวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ น่าจะมีอะไรที่ได้ประโยชน์ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ นครนายกเป็นที่เที่ยวที่ใกล้กรุงเทพนะครับ ลองเข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับ แป๊บเดียววันเดียวก็เที่ยวได้ที่นครนายก ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพแล้วเจอกันในวิดีโอหน้า เล่นสเก็ตบอร์ดอะไรถ่ายรูปก็ว่ากันไปนะครับ แนะนำอะไรก็ลองติดตามชมกันดูขอบคุณที่ติดตามกันมาสำหรับวันนี้ผม Aek Indy ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบายครับผม